โอ้โหเจอลิ้นรัวของน้องจุกครับ
โอ้โห
โอ้มันเอาเงินเสียเลยโอ้ยมันเอาเงินเสียเลยแบบเวทที่แบบไม้โหดอยู่แล้วอ่ะ10 ตัว ตีทีเดียวอ่ะล้มเป็น10เลยอ่ะ
รู้อยู่แล้วนะคู่ไหนเสียวันไหนเสียบอลอารมณ์เสียหมดลม stream อยู่ๆก็งอแง
สไตล์เดินนะเว้ยข้างหน้าค้ำ
อยู่ๆก็ชอบบ่น
คอยนะเว้ยมึงอย่าบั๊มมั่วนะ ยืดหา
ไปหลอก
จุดที่พี่จะบอกให้ลง
ที่เดิมเลยนะพี่
อะไรเอาจริงไม่ใช่
มาเล่นเหมือนเดิมมาเล่นเหมือนเดิมมา
ไม่รู้เรื่องหรอกเพื่อนผมอะ
เย็นเย็นเย็นรอลงเขาลงก่อนเราไม่ลงก่อนเราลงพร้อมกันฟังแค่นี้ไป
คนเอ๋อไปเอา
ถอยกลับมาไม่ใช่ลงกับเขานะ
ใช่ใช่
ผมเห็นมือไปจับไข่มาเนี่ย
กดมันคอยได้ กดมันคอยอ่ะ
เนี่ยเขาพี่ต่อเขาจะไปชายหาด
กดมันให้มันกินยากันให้หมดแล้วค่อยลงก็ได้นะ
สวยเป็นไรอ่ะ
กล้า
อันนี้เขาจะแก้มือเหรอครับ
เขาดันแล้วนะ
นั่นแหละครับคนดูอย่าลืมนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว roleplay นะครับแต่ว่าเป็น roleplay ที่เล่นง่าย
แบบขึ้นไปดิมึงขึ้นไปดิมึงขึ้นไปดิ
เติม 3,000 2,000 ก็เล่นได้แล้ว เป็นแนว 3,000 2,000 ก็เล่นได้แล้ว เป็นแนว story นิดนึงแก๊งขึ้น10 คนขึ้นไป
ต้องเล่นตรงเพื่อนเพื่อนตบเล่น
ข้ามมา
ไปแล้วเพื่อน
ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ชาย
มึงว่าใครชนะ
ขึ้นอยู่กับพี่แล้วเพราะพี่เป็นโค้ชอะ
ดูวิเคราะห์แป๊บ
เฮียเมื่อกี้ตั้มแม่งไปแอบดู stream มึงมาเว้ยแล้วแม่งชมมึงแบบเฮียพี่ตอนแม่งสั่งบางจังหวะแม่งโหดว่ะ
ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้ก่อนเพื่อน
ตอนไหนเพื่อน
เนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ย
กำบับหน่อยกำบับคำหน้าคำหน้าเพื่อน
แม็กล่น
คำหน้าเข้ากลางเข้ากลางเข้ากลางไม่ต้องวนเข้ากลางเข้ากลาง
แบ็คไฮเกอร์ ดูช่องใครอ่ะไปดูตามด้วยเดี๋ยวมันจะได้วิเคราะห์ไปพร้อมกัน
แม็ก
กว่านี้บ้านเขาไปบ้าน LK มันอุ้มห่อลากอย่างง่ายโคตรฉลาดตักเพื่อนคิด
โอ้ดูดิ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 
เอาง่าย
ไม่รู้ไหวเว้ย
ต้องกดให้ยับกว่านี้บ้านเขา
เฮ้ยเหี้ยเอาหน่อยเว้ย
ไปบ้าน LK มันอุ้มห่อลากอย่างง่ายโคตรฉลาดตักเพื่อนคิด
ตุงแม็กชนเลย
โอ้เนี่ยไอ้เนี่ยต้องโดนใบเว้ยไอ้คนที่ขับรถ LK อ่ะมันชนคนมั่วเลยเว้ยเพื่อน
เออว่ะ
มึงหน่อยทุมีเฮ้ยทุมี เฮ้ยเพื่อนเยอะ
ตั้มอย่าดู stream ตอนมันช้าดู stream ลุงแม็กพร้อมกัน
ตาไอทีนิน
โง่ บอกไอ้สัตว์ เฮ้ยไหวแล้วไหวแล้ว JK ไหวแล้วเฮ้ย JK มันโหดนะเนี่ย
บอกแล้ว JK โหด
พี่ JK ไม่เบาเลยว่ะไม่หมูจริงว่ะ
ว่า LK แพ้ชนะจริงๆนะทำไมเป็นภาพนี้ได้ไงวะเนี่ย
อ้าวก็พี่ไม่เห็นชื่อ stream พี่มารีเหรอ
ทำไมวะ
อ้าวชื่อ stream พี่ชื่ออะไร
ไม่กูจากกูวิเคราะห์ LK เขามากระจุกไอ้รวมตายตรงเนี้ยเขาคุมโซนได้ดีกว่า
JK แม่ง
เรื่องคุมโซน
เนี่ย
คุมโซนเพื่อนดูออกเลยเรื่องคุมโซนทั้งนั้น
แล้วปะพี่แทงไปเท่าไหร่ OC ได้ข่าว
50,000
ไม่แน่ชนะปะวะชนะปะวะ
เขา
ดูช่องออฟตาจะรู้ไอ้ตั้ม
คุมโซนไม่ดูจากผ่านลุงแม็กก็เห็นแล้ว
ลุงไอ้โม
ชนะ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 
เชี่ยอีโมอย่างสวยเลย
เชี่ยลุงแม็กฆ่าไปกี่คิวอะพี่ต๊อด
ไม่รู้อะแต่เมื่อกี้แกกดลำค้างเป็นอะแกกดรอ
เหมือนพี่เลยปะเขาเล่นเหมือนพี่เลยปะเอ้ยเขาฆ่าโรเบิร์ต
ไม่ใช่โรเบิร์ตตัวเขาอันนี้บั๊กหรือเปล่า
อ้าว
ไม่อีโมตัวบั๊กให้เขาเอ้ยไม่บั๊กว่าไอ้เหี้ย
มันแหลกมันแหลก
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่โอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้า
แล้วในบ้านวันนี้บอกเลยยังไงแล้วเทลไอวานาบีหรือเปล่านะฮะเหมือนจะใช่เขาที่เหลือตรงนี้พอจำทรงผมได้แล้วแทงโอ้แล้วโดนแทงอย่างนี้สี่
ลุงแม่งบอกไปห่อแต่ไม่มีใครฟังมันเก็บกดอ่ะ
ผม
ตั้มต้องเห็นไฟแรก
นี้
JK แพ้เต็มระบบโดนแบบ
LK ตอนนี้สังเกตว่าชุบไม่ได้ฮะ
ลุงไม่ขนลุกเลยว่ะไอ้สัตว์
โอ้โห
โอ้ยดูบัฟเต็มระบบ
แบบนี้
เพื่อนห่อเลยครับ
นี่ครับเซหลังลงเรียบร้อยครับโอ้โหเจอลิ้นรัวของน้องจุกครับ
โอ้โห
โอ้มันเอากันเสียเลยโอ้ยมันบัฟกันเสียเลย
ซิตี้ครับ
เพื่อนมันบัฟกันเสียยันโอ้โหดีไม่หลุด toxic ไอ้เหี้ย
ครับ
โอ้โหแม่
ยังแม่บัฟข้ามเมืองอ่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเจอคาถาลิ้นรัวครับ
โอ้โหคาถาลิ้นรัว
กลครับเมื่อกี้
อุ้ยบัฟกันพังเลย
ใส่สุดครับ
เดือดแม่งเดือดสัตว์เลย
รัว
ไรลักกับซิกซิกคิดว่านี่
ไม่รู้ว่าเมาหมัดหรือว่ายังไงเอ่ย
เดือดสัตว์เลยว่ะเหี้ย
เขาไม่ได้มาหมัดหรอกเขาลงกระจุกเว้ยเขาไม่ได้ลงแบบวงกว้างอ่ะเขาเล่นกระจุกกันอ่ะแล้วไปโดนไม้แบบเวทที่แบบไม้โหดอยู่แล้วอ่ะ10 ตัวตีทีเดียวอ่ะล้มเป็น10เลยอ่ะผมบอกให้พลาดมาก
เที่ยววันนี้แบบ
ข้าม
แจกรอยยิ้มคนดูได้เยอะ
อย่างรถแฟมครับก็เลยทำให้
ใช่
โดยรอบนี้นะครับเป็นแฟมิเลียนะที่เหมือนจะเป็นฝ่ายตั้งรับนะฮะและตั้งรับออกมาได้รูปแบบได้ดีกว่าเนื่องจากว่ามี prop ในการชุบเยอะกว่าหรือเปล่า
น่าจะมี big match มันกว่านี้
อืม
ทำให้ทางด้านของแฟมิเลียสามารถเอาชัยชนะไปได้ครับ
พี่ ดอดอ
ต้องแก๊งเหรอ
แก๊งเนี่ยดอดอ
แล้วตำรวจมาไวมากเลยนะเนี่ย
เด็กเดินนะ
กูมองอนาคตนะ ที่หนึ่งสตาร์ที่สองแฟมิเลียที่สามไรลัก
เย็นแม่
จริงๆจริงๆมึงจำปากกูไว้เลย1 ถึง 4อ่ะ
เย็น1 ถึง 4แล้วทำไมไม่
คือผมไม่รู้ว่า LK เนี่ยจงใจมาเล่นตรงนี้ให้แฟม
อยากให้มันเกิดไอ้นี่บ้างอยากให้มันเกิด
เพราะว่ามันมีทางเดียวคือ
สองเนี่ยก็
คุณต้องขับขึ้นข้างบนไป
ช่องออสตาร์
ถ้าเกิดว่า
ตามไว้
ติดตามช่องออสตาร์
ใช่มันจะได้เกิดซีซั่น2ให้แบบง่ายๆหน่อย
เนี่ย 9,000 คนช่วยไปกดให้ครบ 20,000 หน่อยเร็วติดตามขายอีก 2,000 นี่ช่องนี้ครับ ออสอารีนานี่ครับนี่ครับนี่ครับออสตาอารีนา
ที่ต่อจังหวะของ
อุ้มสวนหรือเปล่า
ควรซ่อมป่ะรถอะ
อะไรนะ
เนี่ยล้อมันแตกอะควรซ่อมป่ะ
ถ้าเป็นเวทพี่ว่าควรครับเพราะว่าถ้าเราออกไปข้างนอกเราไปเจอตำรวจอะตำรวจยิ้มหวานเลย
เออว่ะ
แต่เวทขับเก่งไม่ใช่เหรอ
ก่อนใคร
แตกหนึ่งอย่างแตกหนึ่งเพื่อน
เวทซ่อมแล้วน้ำมันช้าออสตามันช้า
เพื่อนใครก็ได้ช่วยมาเล่นท่อด้วย
โอ้ย
สเตเดียมรอหน่อยได้ปะ
แต่เขาพลาดอะไรอย่างหนึ่งรู้ป่ะ
ตำรวจเยอะ
เขาเข้าบ้านไม่ได้ถ้าพี่เป็นพี่นะ พี่จะให้คนนอกเล่นไปเล่นนอกเมืองและในเมืองจะใช้แค่2 คัน เพื่อยื้อตำรวจในเมือง นอกเมืองจะมีคนยื้อแค่คนเดียว ที่เหลือก็จอดแช่แล้วก็ขับไปทีละนิดจอดแช่ขับไปทีละนิด
เอางี้ถ้างั้นอะแล้ว
เมืองแฟมต้องจัดสรรเจดี
ๆเอากันเป็นปีไปคุย
พี่ตอนผมพอถามแป๊บนึงนะป่ะถ้าเกิดมันไปแข่งจริงอะเราไปเยือนแฟมใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ยพี่คิดว่าพี่มีแผนพิเศษอะไรป่ะในวงไฟอะเพราะว่ามันอุ้มชุบไม่ได้อะ
พี่มองแล้วครับว่าถ้าอุ้มชุบไม่ได้
ครับ
ก็พยายามตายยากๆอีกอย่างหนึ่งไม่ต้อง reset ถ้าเราก้ม reset บ่อยเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเองเพราะว่าการชุบอะมันยืนตัวแข็งเพราะฉะนั้นเราต้องวัดไฟไปเลยวัดความคมไอ้ตรงนั้นไปเลย ถ้าการที่เราชุบก็เหมือนเราตายไปแล้วหนึ่งที่ จริงๆชุบต้องไม่ชุบในวงไฟต้องไปชุบตัวข้างๆที่ติดรถ ชุบต้องเป็น
ต้องแบบชุบให้เป็นใช่ไหมต้อง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ให้หัวติดพื้นรถใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เพราะ
ถ้าอย่างเงี้ยโดนอีโมฟรี
ได้เดี๋ยวผมจะไปบอกน้องในไดมอนด์เฮดให้ด้วย
อย่างเงี้ยเขาชุบตรงนั้นอะยังไงก็โดนอีโมฟรีเพราะว่าเขาไม่ได้ห่วงชุบเพื่อนอยู่แล้ว JK อะ
อันนี้มันอาจารย์ตั๊กอาจารย์ตั้มนี่หว่า
จริงจริงจริงอันนี้กูไม่ได้เป่าตอแหลกูไม่ได้ฟอร์มโค้ดอันนี้เรื่องจริง
แต่พี่มารีพูด
วิเคราะห์ยิ่งกว่าเป๊ปกวาดิโอล่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาแฮม
แบบเนี้ยแหละ
วิเคราะห์ยิ่งกว่าเป๊ปกวาดิโอล่าแฮชแท็กมาแฮม
แล้วแท็กคนไปเล่นเขาหรือว่าในเมืองอะพี่ตอน
ตะมึงพร่ำเพ้อไรวะพอตอนกูเห็นมึงเล่นจริงๆลงไป
จานเขาถามเนี่ย
อีมโง่
จานตอส
แต่ก็รอดูครับเดือนนี้ครับ วันที่28 29อ่ะ กูจะเก็บไม่ต่ำกว่า30 คิวมึงฟังปากกูไว้กูจะเล่นไม้ รวมหัวเพื่อนด้วยนะเพื่อแบบผิดพลาดนิดหน่อย
เออว่ะมันก็พากันได้เนาะ
มีคนเป็นถามให้กิน GB
อันเนี้ยจริงอันเนี้ยดักผลักดัน FiveM ของจริงเว้ยทุกแก๊งได้เล่นเจอกันแก๊งตำนานแก๊งมาช้ามาหลังเราได้มาเจอกันทุกคนเนี่ยผลักดันจริง
ๆเล็กมันได้ช่วยเพื่อนๆด้วยช่วยเซิร์ฟอื่นด้วยแต่รอบหน้าจะเป็นสเกลที่ใหญ่กว่านี้ จะช่วยหลายจะช่วยได้หลายเซิร์ฟมากกว่านี้
คนดูขอมันเคยขอกูอย่างหนึ่งอย่าผลักดันแค่เมืองเดียวนะ
บอกไปแล้วก็กูบอกไปแล้ว
กว้างๆใช่ไหม
ก็รอบหน้าจะเปิดรับแล้วแต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายแบบไม่ได้เยอะมากหลักหมื่นเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายเว้ยมันก็จะมานั่งจัดแบบโดยเราจะเจ็บทุกรอบมันก็ไม่ได้หรอก รอบนี้ก็เจ็บหนักแล้ว โดยที่ไม่ได้รับสปอนเซอร์นะทุกเซิร์ฟดูทุกแก๊งเล่นฟรีหมดเลย ไม่ได้รับรอบหน้าก็จะเป็นสเกลที่ใหญ่ก็อาจจะช่วยโปรโมท FiveM หลายๆเซิร์ฟ อยากจะเข้าร่วมก็แค่นั้นเอง
กูว่าเมืองหลายๆที่คอยแบบติดอยากติดชื่อมา
โอ้ยก็ทักมากันเต็มเลยเอาแค่เนี้ยเดี๋ยวน้องไอโดเดี๋ยวน้องไอบังอะไรเงี้ย เรายังไม่ชัวร์ไงมันรอบแรกไง
คนทักมาเยอะนะอยากแบบมาแข่งลงมาแข่งเงี้ย